ชีวิตของแตงโมเนี่ยพูดตรงๆ เป็นเด็กกำพร้าจริงๆนะเป็นเด็กกำพร้าที่เกิดมา ก็ไม่มีแม่ มีแต่พ่อที่คอยให้กำลังใจ แล้วก็ ฟังมา เขาก็หาเงินเรียนชีวิตคล้ายผม หาเงินในการเรียนหนังสือ แต่ น้องแตงโมเนี่ย ผมเพิ่งมารู้จักอาจารย์ปานเทพว่า น้องแตงโมเนี่ย จบที่ม.รังสิต โอ้นี่ถือว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิต คนที่เข้าไปเรียนม.รังสิตได้เนี่ย ต้องมีฐานะค่อนข้างดีนะ เพราะ เท่าที่ผมทราบมา ถ้าเรียนคณะแพทยศาสตร์ ปีหนึ่งล้านหนึ่งไม่อยู่ นะครับแต่น้องแตงโมนี่สามารถเข้าไป เรียนจนจบ รับปริญญา โดยหาเงินด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วเข้าไปเรียน จน ได้รับปริญญาอันนี้เป็นสิ่งที่ ความสามารถของน้องแตงโมแต่การตายของน้องแตงโม ไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย อันนี้เป็นเรื่องจริง การตายของแตงโมไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย ถูกกระชากจากบนบก โยนทิ้งลงไปในเรือ อำพรางคดีว่าเป็นคดีประมาท ทำให้คนอื่นถึงแก่ความตาย น้องแตงโม จากการที่ได้ พบกับ คุณหมอพรทิพย์และคุณหมอธวัชชัย คำพูดของท่านไม่ได้ผิดแปลกไปจาก ความเป็นจริงแม้แต่นิดเดียว เผลอๆเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นความจริงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ข้อพิรุธข้อพิรุธของแตงโม จุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งแผลบนขา ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ พยายามบอกว่าแผลที่ขามาจากใบพัดเรือ นี่ก็ผิดปกติแล้วนะครับ ผิดปกติแล้วครับนะ แผลที่ขา มาจากใบพัดเรือก็คือผิดปกติ นะฮะจุดที่สอง นิติเวช กายภาพภายนอกและภายใน เมื่อวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกห้า นิติเวช อันนี้ก็คือมาจากโรงพยาบาลตำรวจพิสูจน์ชันสูตรศพทุกอย่างแต่ไม่ยอมชันสูตรศพใบหน้าชันสูตรใบหน้า ใบหน้าซึ่งบวมข้างหนึ่งไม่บวมข้างหนึ่งตาปิ้นออกมามีโคลนอยู่ในปากไม่ยอมชันสูตรพิสูจน์ จากคอลงมาอันนี้ก็เป็นที่น่าแปลก นะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เอฟ ซี อาจจะพักผ่อนเพราะว่า พักผ่อน ก็เลยมี เอฟ ซี และพี่น้องประชาชนเข้ามาน้อยนะครับก็ วันนี้ ก็ขอสวัสดีคุณมะพร้าวน้ำหอมพรุ่งนี้เราคงเราก็ต้องได้เจอกันที่ที่ดิน นนธนบุรี พูดถึงมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยผมก็เห็นใจนะแต่ในสิ่งที่มะพร้าวน้ำหอมอ่ะที่มีอยู่ก็ควรจะภูมิใจ เพราะแก อุตส่าห์เดี๋ยวเราเล่าชีวิตต่อ นะครับประเด็นที่คุณเอกพันธ์ไทยคุณไทยซึ่งเป็นคนแรกที่เจอศพ ซึ่งเป็นคนเจอศพเป็นคนแรก คุณไทยบอกว่า กรณีของน้องแตงโมเนี่ย ไม่ใช่จมน้ำตายแน่นอนไม่ใช่จมน้ำตายแน่นอนเพราะว่าสิ่งที่เห็นชัด หน้าลิ้นจุกปาก ดินโคลนเต็มปาก ใบหน้าดำ หน้าด้านขวาบวมตาไม่เท่ากันไม่เหมือน คนจมน้ำตาย ในปาก ในปากก็บวมแล้วก็ช้ำขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้ถึงจะมีความเงียบเหงาก็จริงแต่ก็ ยังมี เอฟ ซี ทุกๆคนเมตตาผมอยู่ รู้สึกว่าอบอุ่นใจ ที่เข้ามาถึงจะไม่ได้อะไรเลยผมก็ ขอขอบคุณที่พี่น้องไม่ทอดทิ้งช่องนี้เข้ามา ช่วยกันฟัง ก็เป็นความสุขที่มีคน คุณซุปเปอร์พรซุปเปอร์กอนนะครับภาษาอังกฤษผมก็อาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ก็ต้องกราบขออภัยเพราะว่าผม ลืมไปแล้ว ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้นานจริงๆเลยคุณนพวรรณขอบคุณมากผมไม่ได้ใช้มาสี่สิบกว่าปี ตลอดระยะเวลาการทำงานผมทำงานอยู่แต่ หนังสือพิมพ์ประเทศไทยช่วงไทยรัฐมติชนข่าวสดพวกเนี้ยแล้วก็ออกช่องมาหลายรายการไม่เคยได้ใช้ภาษาอังกฤษต้องกราบขออภัยบางครั้งเรียกผิดเรียกถูกท่านรบกวนช่วย ช่วย พิมพ์เป็นภาษาไทยให้ผมต้องกราบขออภัยนะฮะอันนี้ผมบางครั้งอาจจะ พูดจริงๆผมลืมไปแล้วเมื่อก่อนก็ผมก็มีเรียนภาษาจีนนะเออภาษาจีนสมัยเป็นเด็กก็ตอนนี้ก็ลืมไปหมดแล้วเหมือนกัน เพราะเรียนอยู่แค่ปหนึ่งแล้วเนี่ยมีภาษาจีนแล้วก็ย้ายโรงเรียนจากนั้นก็ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องแล้วไม่รู้จำอะไรไม่ได้แล้วนะครับประเด็นที่คุณเอกพันธ์คุณไทยนะครับซึ่งเป็นคนแรกที่เจอศพซึ่งเป็นคนเจอศพเป็นคนแรกที่เจอนะ คุณไทยบอกว่าไม่ใช่จมน้ำตายแน่นอน เพราะว่าสิ่งที่เห็นชัดลิ้นหน้าหน้าหน้าลิ้นจุกปากลิ้นโคลนเต็มปากใบหน้าดำ หน้าด้านขวาบวมตาไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกับคนจมน้ำตาย นะในปากบวมแล้วก็ช้ำ ผมอยากทราบ อันนี้เราพูดตรงๆเลยนะผมสันนิษฐานฟันธงไปเลยว่าไม่ใช่เหตุมาจากประมาท แล้วก็ไม่ได้ตายในเรือ ตายบนบก สองวันแล้วก็ลากคนลงไปบนเรือ วันที่ยี่สิบหก น้องแตงโมตายวันที่ยี่สิบสี่ยี่อยู่บนบกสองวันอยู่บนบกสองวัน วันที่ยี่สิบหกกุมภาลากลงไป เหตุเลยเกิดเหตุจริงๆเกิดวันที่ยี่สิบสี่ นะ ผมพูดตรงๆ พูดตรงๆไม่จำเป็นต้องกลัวต่อไปอีกแล้วเพราะช้าเร็วทยอยกันเข้าคุกแล้ววันนี้บางคนก็มีข่าวลือออกมา ว่ากติกรับสารภาพแล้วปล่อยข่าวออกมาเป็นการสร้างภาพพี่น้องประชาชน ถ้า อันไหนไม่ได้มาจากช่องผม ขอบคุณมากครับเอ่อถ้าอันไหนที่ไม่ได้มาจากช่องผมพี่น้องไม่ต้องฟัง ช่วงนี้มีแต่คนจะหาแสงคนที่ไม่มีความรู้ก็มาหาแสงเหตุมันเกิดตั้งแต่ปีสองศูนย์เอ่อ ข่าวนี้มันมาจากตั้งแต่วัน เดือนเมษา สอง สองศูนย์สองห้า สองสองนะครับสองสอง มันสามปีแล้วก็มาบอกว่าคุณพุทธเนี่ยได้ติดต่อไปคุณศิระเจนจาคะเพื่อจะนำในกติกมามอบตัวอันนี้เป็นข่าวเท็จเป็นข่าวจริงแต่มันข่าวเมื่อสามปีก่อนก็คนก็คง มีมีอยากจะสร้างภาพบ้างก็ปล่อยข่าวให้ตื่นเต้น คุณยาสุริยาขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นะปล่อยข่าวให้ตื่นเต้นให้คนฟังดูแล้วว่าเออแหม เรียนตรงๆคนหาแสงทุกวันนี้มีเยอะบางทีผลประโยชน์ขอบคุณมากครับขอบคุณครับบางครั้งผลประโยชน์ไม่ลงตัวโอ้กดส้มให้ดีนะครับช่องนี้จะได้อยู่กันนานๆพี่น้องครับผมพูดจริงๆแค่พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาฟังผมมีความสุขแล้วจริงๆผมไม่ใช่เป็นคนปากหวาน สองสามวันนี้ผมก็ได้มาอีกประมาณ ห้าร้อยบาท ไม่เกี่ยวกับพันเก้าที่ผมได้มาเมื่อหกเดือนก่อนหกเดือนเนี่ย ผมได้เงินพันเก้าร้อยบาท มาสามวันนี้ผมได้เงินประมาณหกเจ็ดร้อยบาท ผมพูดตรงๆว่าทุกบาททุกสตางค์ดอกไม้ทุกดอกของขวัญชิ้นใหญ่ทุกทุกชิ้นขอบคุณมากครับ ผมสัญญาว่า เงินที่ได้จากพี่น้องประชาชนที่ให้ผมมาเนี่ยขอบคุณมากผมสัญญาว่าผมจะเก็บไว้ ทำบุญให้กับคนที่ถูกตัดไฟเท่านั้นและไม่ทำบุญให้วัดอันนี้จะทำบุญเฉพาะคนติดเตียง ที่ไม่มีเงินรักษาและไม่มีเงินซื้อแพมเพิร์สผมจะเอาเงินส่วนนี้จากพี่น้องที่ให้ทั้งของขวัญชิ้นเล็กและชิ้นใหญ่เอาไปช่วยเหลือคนที่ติดเตียงอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆถ้าดูจากในช่องพยอมเจ็ดศูนย์ห้าจะเห็นว่าผมได้ทำและทำอยู่ตลอดเวลาขอบคุณมากครับคุณบาบูทำอยู่ตลอดเวลาผมซื้อไปเองแล้วผมก็ไม่ฝากคนข้างในซื้อผมสั่งใน Lazada หรือ Shopee ถูกมาก ประมาณสอง ประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทแต่ผมใช้อย่างหนาไม่ใช่ใช้อย่างบางเราจะทำบุญทั้งที ก็ ให้ดีเลยเพราะผมเลือกที่จะทำบุญกับสิ่งที่ผมทำแล้วผมเห็นพี่น้องประชาชนที่เข้ามาคือเงินส่วนนี้ผมจะนำไปซื้อแพมเพิร์สซื้อผ้าปูเตียงให้กับคนป่วยที่ถูกทิ้งอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆอันนี้จากใจจริงของผมเพราะ ผมได้มาด้วยความภาคภูมิใจ ผมได้มาด้วยความพี่น้องเมตตาสงสารผม สิ่งนี้พี่น้องจะได้บุญได้กุศลสำหรับคนที่ไม่ได้ ให้ผมก็ถือว่าอยู่ในช่องผมได้บุญได้กุศลเท่าๆกันพี่น้องขอบคุณมากนะครับ ช่วงแรกคนที่เจอศพคุณไทยได้ออกมาสัมภาษณ์ออกสื่อเลยไม่กลัวออกสื่อเลยว่า มีความผิดปกติบนบนใบหน้าของแตงโม แต่คุณไทยไม่ได้พูดอะไรมากคุณคิวขอบคุณมากไม่ได้พูดอะไรมากเพราะให้เกียรติ กับกองพิสูจน์หลักฐานที่ ให้ถ่ายถ่ายภาพต่างๆนะเพราะว่าคุณไทยอ่ะพูดตรงๆเขาอ่ะ เก็บศพมากี่ปี เขาผมว่าคุณไทยนี่มีความชำนาญมากกว่าคนที่อยู่กองพิสูจน์หลักฐานชันสูตรพลิกศพด้วย บิดคดีบิดกระทั่งศพ ตายกี่วันทำไมคนที่อยู่กับศพจะไม่รู้ ไม่ใช่สัปเหร่อนะ สัปเหร่อนี่หมายถึงว่าตายไปแล้วเจ็ดวันมาเผาก็มีแต่คุณไทยเจอกับศพ เจอทุกวันเจอสดๆเจอทุกวัน ประสบการณ์คงไม่แพ้ไอ้ชุดตำรวจตำรวจ ตำรวจชุดที่บิดคดีมา มาทำ ชันสูตร พลิกศพผมว่า ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เพราะให้ คุณไทยไม่ได้พูดอะไรมากเพราะให้เกียรติกับกองพิสูจน์หลักฐาน ที่ให้ เขาถ่ายภาพต่างๆแต่กองพิสูจน์หลักฐานไม่ได้พูดถึงเรื่องใบหน้าเลย แม้แต่นิดเดียว คิดว่าจึงคิดว่ามันผิดปกติมันผิดปกติคุณขนมหวานขอบคุณมากคุณแอดขอบคุณมากครับ ในเชิงวิทยาศาสตร์ในเชิงวิทยาศาสตร์ในเชิงวิทยาศาสตร์นี่เราพูดถึงเชิงวิทยาศาสตร์กับคนที่ชำนาญ ขอบคุณมากครับพี่สาขอบคุณมากครับพี่สาขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ในเชิงวิทยาศาสตร์เขาคิดว่าใบหน้าของแตงโมคงจะโดนกระทำอะไรบ้าง แต่ต้องตรวจสอบจริงๆแล้วต้องผ่าพิสูจน์ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในมีอะไรบ้างก็เหมือนขณะผ่าเป็นรูปตัวพี แต่เขาไม่กระทำเลย วันนั้น ที่เห็นแตงโมแล้วมีความรู้สึก มีความรู้สึกนะฮะมีความรู้สึกว่า มีความรู้สึก ธรรมชาติของคนที่ถูกจมน้ำตายเกือบสองวันเกือบสองวันนะครับเห็นไหมนะฮะที่ผมพูดเกือบสองวัน เกือบสองวัน ที่ขึ้นมาตอนนั้นมีตาข้างหนึ่ง ซึ่งเป็นข้างซ้าย ติดที่โคนออกมา ข้างขวา ปิด บวมช้ำ ช้ำเลือดช้ำหนอง อันนี้ เป็นการฆาตกรรมแล้ว แค่สองวันจมอยู่ในน้ำอ่ะ ศพไม่อืดไม่อะไรไปแล้วเหรอครับ คุณเงินล้านขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ซีแคร์สายบันเทิงขอบคุณมากครับ อ่านถึงตอนนี้ทุกทุกครั้ง ผมสาปแช่งคนทำเลยนะ คนที่ทำกับแตงโม ถึงแม้จะเป็นตัวใหญ่ มีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดิน แต่ท่านอย่าลืมนะครับ ขอบคุณมากครับคุณสาขอบคุณมากครับคุณมีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินแต่ คุณ ไม่มีอำนาจ ในการรับเวรรับกรรมนะครับเวรกรรมทุกวันนี้ปล่อยออกมา ติดจรวด